ทำยกันแล้วโอ้ยน้ำพักนี่พวกเอาอย่าทานพวก้วยกกุณงงกันหนึ่งกึนกินเด้อ้เด้อลิกลักลักกบผูพี่น้อยมันเป็นหู้ห yes> e ันนเอาไปแล้วหันนี Scroll ่คอยกับมานกบแล้บดนี้ตอนที <s! <s ่มันเอาห้องกบบี่นะตอนนี้นั่น ร,ออร้อยราคา1 0นร้อยบาทค้ารลเป็นีบกะประมาณอยู่ที่แสนหรือห้าประมาณเลยว่าไเราจะไรร้อยละหกสิบสาบสพัที่ เปิดูลคาเจ็ดร้อยบาทว่าลงไปชี้ตทรัพท์เงินหรือโทรัพท์สีมอเลยว่าไอฮักสบิวเพิ่ภามาซื้อทรัพท์สบิวเดืเลยไอนี้ชี้ตัวละ่วนี่อของคลอยละโทรัพย์ได้ปะมันบ่มี โทรศัพท์นี่ยมันมือรุ่นละมันลุกมันเลยอ่อไม่ตลอดก็เลยเอาตัวราคาดพันเ0็ดล้านกี่ซัมซุงไทยุล่านะมันในพวกหัวยูทไทยมันหลายเท่าไรนะเอีชาสามอีชาสามอืม บรรยากาศบันเวิงฝนตกวันนี้พูนฝนเศร้าแล้วแต่เว้นเด่นนี่อ้าวหลังจากพาน้องบิวไปซื้อโทรศัพท์มาเพิ่นกาซื้อมาเนี่ย ฉลองของเพื่อนได้ฉลองหมอ้อฉลองเนักฉลองโทรศัพท์เนาะชอกย่างคือเก้าเพื่อนมักกินเชยโชนซื้อหม้อมาเลยรอบนี้ไปกินนี่นะไปเช้านี้แค่นีคือกุ้งนี่กะแสนแสนเท่าไรวิวแสนเจ็ดแสนเจ็ดกรุงบา้าเป็นเพื่อบิว,มว,วหม้มอออืชุกตัวเล็ นานว่าแล้ว่างไงขึ้นแล้วอยู่ขึ้นละยังดังบ่ได้ขึ้นดังบ่ฮกินเซซอน2 3บ่ขึ้นแล้วอากาศมันบ่ร้อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอากาศฝนตกหมดมือแล้วอ่ามาอีกได๋มาแต่ดงเห็นฮอดบ้านก็นําลงมาเลยหากเาหน่อยนึงอแบเฮ็ดล่ะแบบ่ แล้ววันละเพื่นหันเปิกาค้อยกากฮากามาแต่ไปซื้อทรงเชอร์นั้นขาทรงเชอร์เปะล่ะเป็ตุกหั่มโอ้ตัวใหญ่รอบนี้ก็คือชาวบิวซื้อตอนนั้นนนั้เพิ่นม,มากินอยู่คือบ้านนะั้นน้อย,โ,ยโลโลอันเซนห้างมันก็หลาบใช้ใช้ไม่ใช้ใหญ่ตั้งเดียวได้นี่ตัวใหญ่เห็นบ่เต็มน้ำมืดบิวเราหนี้บิว ผูดเท่าห้าหกตัวู้แล้วพูิปีงับตโอ้ยห้าฉับตัวมันชีิหมดชิลล์ฉับตวแล้วก็อันนี้สี่อนพู้เท่าคือบอกเลยพู้ท่าไีกินน่นะพูเท่าอาปีงหลอกลอกเบิกนี่มีงจะลุกอแรงในการเครียดแรงเลยอึ้งอย่บริการน้ำบ่มีฝนกับวันบริแรง นั่โตปันตุกแต่งงามเลยไดสบาเอาแล้วรอบนี้รอบสิสามสี่สี่สี่สีที่สแล้วบิวกินเฉโชนปีนี้หินดูเาดู้เราเโชนก็ได้มีมอล่ะเงินได้ใช่ไมมีได้แบนี้เอามอมอมีวันนี้เงินชื่อเฉโชนมมีันี้ ทีนี่เอาะคนมาต้นตะขายวบอทีนี่เบทีนี่เบเอามาตนตะไ้กวนอยู่นี่บรรยาก,กาศพี่นอ้องเอ้ยบรรน,นอบรรน,น้าฮะก็คือว่าละาีมีดูของมันแล้อะไรกับอะไรห้ามอะไรห่วงเลยเฮามันโแต่ตตตตตงเยอะตกแห้งก็ด้กินอึงนะน,นี่นี่กงงนะักงตะลุมพุกเี๋ยวดองตะลุจะเป็นอยไ่ย่าลนะอาบบรรยาก,กาศกันเล สวีพันเต็มแล้วล่ะนี่อันนี้เฮ็ดเข็มของพ่นแล้วล่ะนี่เหิงมันก็นได้มีขนอถุงนึงน่าจะพอนะขนมใหญ่เจวอันนี้เป็นเจลเจวแจลถุงใหญ่เลยได้น้ำจิ้ม,มรวมรวมจักบรบัสไต่ห้าแสนหกแสนกี่นี่ละประมาณนี้ละสี่มลบัสนี่ แช่บตน้อยแช่อาแล้วน,น้ำนี่นะเอาล้วอาเพ่กี่มองก็ได้เอ,อิ้นแม่ผู้เท่านา่ะไปวัสดีตน้อยผู้ภาสวัสดีค่ะจตโนอยอะไรบ้ายจตน้อยสวัสดีพระลุงเดี๋ยวพ,พาได้พากินพากไปได้ ผลมากค้านั่นนมาตะค้านั่นบ้านนั่นพูนบ้านพีเดือาทั้นเดี๋ยวชิไปลงมานั่งหุมเละบนดีได้เยอแต่จิงนี่หามเอิญนะละกกี่อกจเออยาหอนหรอกบัวลงผัดยู่เบออยล็งร้อยพี่ยังจัดจด นั่นตัวลอ,ลอมหม้อไหมเชีวยวบิวซเชชนได้มากินเพื่อนกันหม้อไหมเพื่อนกันลองมอไหมเพื่นกันได้น้องกันกนั่งิ้งเชลาบอยู่เอ้ยมันกะเอานมาวมันีครับเอา,อากุ้งนะลงก่อนนะบิว Nhiều. à cô ấy đã ăn cung anh đi nè view ở ba đi nè, lô lô đứng sen ha là tôi nói đấy anh nè sen chết là tôi như nhảy luôn này. ăn kem. ăn kem. ăn ăn kem cái đi mai đâu à mai đây nấm mà đây đây đi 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 mong cứ cao này ad bái đi mà tụm tụm mò

อ้าวบ,บารนีถึงเวลากินของไผ่ของมันแม่ <c oughs> คอ่อขอไปกินเลยได้ไปกินกระปุ่นน่นเด้แมก็กินเชนกินว <c oughs> ีได้มันต้องกินไปกระ <c oughs> ปุน่น แต่น้อยก็นอนละอีมันแต่น้อยนอนละมาเลยพี่น้องเด้วอ่าเสบียงเป็นกระของเพื่อนใส่ไว้แล้วได้เพิ่นเพ่นได้กินน้ำมูกได้ของอันนี้ได้เพิ่มแล้วเพิ่มเนี่ยเพิ่นจะใส่ไว้ดูยังยังลายอยู่ครูของโมนี่มีแต่คอนโด มงังอนดะหมอนี่่นมอนาอิ้มละนอลองลอยอยู่พียดีวเ็ดกินได้อี้มาแมละฮะรอบยุท้ายอัดเลยได้คจหมาะไ่จตะ่นไปละบ้าบ้ากินิมบ้ินยาไปกคงตวบ้าอบเจอเน่ ยินกินอยู่เพราะอ่านอ่าแม่ก็กินแต่ในมีเป็นไส้ในเป็นกินได้กินได้แต่กุ้งอะไรกุ้งแกได้ดิกินนันสลัดนั่นดิตักอะไรลงตักอะไรลงแล้วตักไรลงลงไม่ได้คุนี่นี่เออสลัดเสียซ่าเส้นดับเส้นเออบอกผู้ดภาอยูษาของโบราณคนนี้แล้วกินแต่บิบิทอร์ทัเดิ อิ่มอิ่ตว่าอันนั้นเด้ออือตัวผู้พาเพื่อนนี่ยอิ่มมากอิ่มแล้วอิ่มนานแต่ว่าปั๊ก่อนละพันขาดไปกินเขาเออละมูกินกินไปว่ะเธอเลิกกินกินเธอเลิกับซัมเก่าอันนัยผู้พานี่เขาปั๊บแล้วผู้พานี่ตักเอามาไว้ดิกินที่มืดอันบ่เขาเออว่ากินบุฟเฟ่เออยังยังอยู่ ชาบิวม่นได้มักงอันนี้ได้นี่ใส่กอกบอบิวหั่นเป็ปิ้งปิ้งแล้วกันนั่นนะแซ่บอยู่แต่แต่ว่าอันนี้ต้มมันงเธอเป็นแบบนี้มีมากอันนี้ชื่ออันอันใช้เส้นบอเส้นบอดำๆนะอือเอาขึ้นแม่เปิดไหลเปิดไม่ได้ขนาดอืออีมาได้เห็นบอแบบนี้อ้าวคำปลูปลูปลูเช่ chắc kính chế số lá, chế hãng oán Cán Chính chế chuẩn bị lấy oán cán, oán cán Tố thú kẹ Oán cán hả Nhiên này? าตาตอนอนสูงก็แล้วดกี่กืปลอมด้โทนปุนี่จับได้ได้เลยเนี่ยเนี่ยวจับเขียนหน้าก่อนมือเอาเสียมกุดกบก่อน นี่ไปเลไรบ้งพออไปอะรบ้างจ้ำโอ้ขามามากกระเป๋าไมร่ร้อยนี่ มุ้งช <warri S> ีวีเห <Keep looking>. ็นไปเลื <funnel ing> ่อนนอนตรงนี้นหะคือเห็นแต่งูเง่วนก็เรามูกระงูเขียวนะพี่น้องไหยเขียวกว่างูเขียวกว่ากระเจาหน่ะเมื่ตอนนอนตะเก็นก่ะนอนอยป่านี่นะจับย่างนะนี่เห็นตาโห้วันน่นี่จับไปเลื่อแล้วบ้านี้ตัวใหญ่จืด đi thức nó lên này, nay nữa này mừng mừng này, này mừng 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 đi, เป็นห oh! ูบ oh. ่ะเราเคเห็นทางตาแวับตรงนี้นะตรงนี้ได้ออนี่นี่หูดิเมนลีบแล้นะผู้น่ะฮะเห็นอะไรก็โตมันน้องเฮ้ย่า็นอะไรก็โตมันนะพู้นี่หูมันนี่เห็นอะไรก็โตมันได้เมื่อกี้นี้เขาเห็นนั่งมาอยู่นี่นะพู้แต่ว่าในกองเขาลงฮอดนะเดี๋ยวก็ชิวเอาเสียมมาคุดก่อนอัดไว้ เวรยูซียิงสิงหน,น้าแถวนี้ดิเป็นได้ยุเลยนะก็ไม่ไพ่อยไปหน่อยฮะาหาการเกียรตินาก่อนนี่ปฏิปีนมือเสาสิได้หรืบอบ่นนี่แต่งตาม,มงมุงง่ายคักขนาดไปหน่อยอย่ามนี้มันมันเนมันไม่ไข่แล้วเอาอ่งละนี่ โอ้ oh, ตังยังไงตังยังไคักเลยผุ่นจนะว้าไข่จับเกดก็มันผ้าเบาเนี่มุยมุยอยู่น่าจะเป็น,นมันผ้านี่ยเป็นของมุยมุยอยู่เปย์ๆอยู่ตัวย,ยังไงในมดได เห้อง่าง้องแต่ว่าเดิมเยอแจ้งนะฮะเบงไหมท้องฟ้าก็เริ่มเป็นดาวเลยหน่อยกุ๊บเกียกัมันก็อะเพราะว่ามันเดินแจ้งนี่จ้ะน,นะเขียห้องเชี่ยว อฮะโคบ่เฮ้ยเจอแปลงมาแต่ตะลัก,กลงงอโ,โอดึอกดิเช่มนมุ่ป่าแล้วยังมาชุนตะโคอยู่เขาบอกบอกด้วยเขาบอกปั่นนี่โตเฮ้ยเอาเต็มปั่นนี้บอกพุ่นได้ทางลงได้เออจะเจออะไรู้ปอ,อง,อปองนี่นาขนานรถ เตมันเหมือนฮูพี่น้องเลยไปกคุดเลยเสียมันเป็นคุมข้าเจ้าข้าเจ้าถมแล้วมันเฮ้าน่ะนี่ข้าเจ้าคุดท่หนึงอะไรน่ะนี่เป็นเป็นพ่อข้าเจ้าคุดนี่ครใครจงเบิกนี่เออนี่ดิ ท่านอะั่นี่ฮกบผู้พี่น้อยมันเป็นหู้หันหันเอาไปแล้วันมันเป็นหู้ข้าราชารานหนึ่งแล้วบงจินออกไปุปันี่้ยบอกออกนาอไนี่สิจกเอาได้สิจกเอาได้ถึงนมือ นะตัวเล็กตัวเดียววะนี่นี่มาเห็นตาบงมุงโอ้เข้าวคุดไปคุ้งอยู่หง่อยนุ่ยเดียวนึงบีคุกงข้าขป้าที่เซจะเป็นพาะของมันตะเก,กา้าพุ่นนี่ก็ประมานกบแล้วแบนี้ตอนที่มันอ้อหองกบเลยนะตอนนี้เน่นมันอ้ออ้อนี่เห็นไหนี่ มังงูกุ้แดงอยู่นะมันไปล่นนะมังงงมังเม่นมะังงงอะไรหน่อยมังแก้วมังนี่ใดม่ังค่ำได้ซื้อมันได้คล้ายๆคือม่ังโตนแต่มันมัแม่นนะม้าอาจะปุ่มๆกว่าม้าน้อยกว่าม่ังโต้นนิดนึงนี่นี่ไอม้ามันนั่นนี่แล้วก็บมังม่นในม่ยมังกระฉอดมัคือได้นี่ม่ังกระฉอดมันจะยาวนิดนึงเอ้าวโหคลิปม่งงูก็สองหน่วยอยู่กันนะ นี่จะเบิ่งนี่ยังแดงยังถึงร่มผีพัดไม่ร่มพัดมันร่นลายน้นมาอยู่พี่น้องเลยนี่ของเสะกขะมักไตรมงพี่น้องเลยประมาณมงโตนแล้วก็บระมานมงกสศอเอิอนงค่ำหรือว่ามงแก้วมานนี้แหละสองอย่างนี่แหละไอค่ำกับแก้วนี่แหละพี่น้องเลยพอตุ้ยคักอะไรนี่มาแตไปการหาอาบน้ำนอนก็ การกับเอน็นแจงก็ละ่ะได้กับในวินญาณได้กับปลอมได้เพืตามนั้นละ่ะน้ำกันเพ่งอ่างน้ำกันก็สั่งตัวไหนจะเป็นขี้เกียจหมดขี้เพื่อขาวนะแมนบอกนะ